สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับพี่วาดอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้พี่วาด เพิ่งกลับมาจากการซื้อของที่ตลาดนะ นี่ค่ะทุกคนมาดูกันนะพี่วาดซื้ออันนี้เป็น ไส้กรอกเนาะ เป็น จัมโบ้ทองหนังกรอบนะ อันนี้ซื้อมาในราคาเจ็ดสิบห้าบาท นี่จ้ะ เจ็ดสิบห้าบาทเนาะบ้านบ้านพี่วาดจะขายเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้พี่วาดจะขายอันละสิบบาทนะแบบนี้อันละสิบบาท แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็นเนื้อเอ็นเนื้อเอ็นเนื้อนี่พี่ว่าก็จะขาย ห้าลูกสิบบาทนะห้าลูกสิบบาท นี่จ้ะ ก็ซื้อมาในราคาห้าสิบห้าบาทเนาะ และอันนี้เอ็นหมู เอ็นหมูก็ห้าสิบห้าบาทเหมือนกันเนาะ นี่จ้ะ อ่าพวกนี้พี่ว่าจะขาย ไม้ละสิบบาทนะสามตัวนี้ สามตัวนี้ไม้สิบบาท แล้วก็อ้อนี่กันค่ะอันนี้คือเป็น ไก่จ้อนะไก่จ้อไส้ปูอัด ห่อสาหร่ายนะอันนี้พี่ว่าซื้อมาห้าสิบบาท ก็จะเสียบ สี่ลูกสิบ อันนี้คือชุดละสิบบาทนะขายไม้ละสิบบาทจ้ะ เนี่ยอ่ะ ส่วนนี้คือเต้าหู้ปลาพี่ว่าซื้อมา เต้าหู้ปลา ซื้อมาสามสิบห้าบาท พี่ว่าจะขาย สามลูกห้าบาทนะ อืม อันนี้คือ ห้าบาท อ๋ออันนี้คือปูอัดปูอัดจัมโบ้พี่ว่าจะใช้แบบนี้นะปูอัดอีกแบบหนึ่งอย่างดีนั่น อืมวันนี้เขาหมด พี่ว่าก็เลยเอาตัวนี้มาแทนเพื่อของที่จะได้ไม่ไม่ขาดเพื่อจะได้ที่มีของมาทดแทนกันได้เพราะเด็กๆชอบพี่ว่าก็จะขาย อันละสิบบาท แบบนี้อันละสิบบาทพี่ว่าจำไม่ได้ว่ามันถุงละเท่าไหร่ และอันนี้ก็คือไส้กรอกแหลมทองซึ่งขายดีมากพี่ว่าจะขายสามสามลูกห้าบาทเนาะเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะส่วนมากจะชอบกันทุกคนเลยนะทอดให้เขากรอบๆนิดนึงเนี่ย ตัวนี้ขายดีมากพี่ว่าซื้อมาห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบาทนะ ส่วนอันนี้คือปลาระเบิดอันนี้พี่ว่าซื้อมาหนึ่งโล ซื้อมาหนึ่งโลเพราะว่าเมื่อวานมีของเหลืออยู่ นิดนึงเมื่อวานพี่ว่าซื้อมาสองโลแต่เมื่อวานนี้เหลือเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งโล อันนี้นะ วันนี้ก็เลยซื้อมาอันนี้ก็ขายห้าบาทเหมือนกันเสียบสามสาม ลูก สามลูกห้าบาท ส่วนนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลา อันนี้ อัน อันนี้ลูกชิ้นปลามหาชัยลูกชิ้นปลาลักบี้นะ พี่วาดก็ขายสามลูกห้านะ อันเนี้ย สามลูกห้า เหมือนกันพี่วาดเอามาสองถุง เมื่อวานมันหมดเกลี้ยงเลย ส่วนอันนี้คือลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูยี่ห้อวันนา พี่ว่าก็จะขายสามลูกห้าเหมือนกัน เนี่ย สามลูกห้า อันนี้คือส่วนมากพวกเด็กๆจะชอบ เด็กๆจะชอบกิน ของพี่ว่าเด็กๆจะชอบกินนี่ ตัวนี้ไส้กรอก ปูอัด แล้วก็เป็นหนังกรอบเนี่ย เด็กๆจะชอบกิน ส่วนผู้ใหญ่ก็จะกินพวก เอ็น เอ็นเนื้อ เอ็นหมู อะไรพวกนี้ค่ะ นี่นะคะคือของที่พี่ว่าซื้อมาวันนี้ก็ซื้อมา ยังไม่ได้สรุปยอดนะ ว่ายอดทั้งหมดมันเท่าไหร่ พอดีกลับมาจากตลาดพี่วาดก็เลยมาทำคลิปก่อนเลย เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาไปเสียบไม้ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่วาด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปพี่วาด ขอบคุณทุกคนที่มีเมตตา อ้อ เดี๋ยวนี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้คือไม้เสียบไม้ละห้าบาท อันนี้คือ ไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นเนาะ ไม้ละห้าบาทที่พี่วาดใช้ เป็นเบอร์เจ็ดนะ เบอร์เจ็ดยี่ห้อนี้ราคาก็ที่นี่ก็แพ็คนี้สิบแปดบาท พี่วาดซื้อมาสองแพ็ค อีกแพ็คหนึ่งมันเป็นแบบนี้ อันนี้คือธรรมดา ธรรมดาอันนี้สิบห้าบาท เพราะว่าไอ้แบบนี้มันหมดปกติพี่ว่าจะใช้แบบนี้ อันนี้มันคุณภาพดีนิดนึง อันนี้มันก็จะมี อันนี้มันไม่มียี่ห้อมันก็ดีอ่ะ ก็ดีอ่ะ อัน อัน อันนี้สิบห้าบาท อันนี้สิบแปดบาท ดูดิมันต่างกัน แต่พี่วาดชอบแบบนี้ ก่อนจะใช้พี่วาดก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนหนึ่งครั้ง ละแช่น้ำก่อน แล้วพี่วาดก็เอามาล้าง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 ถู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 กับมือ แล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เอาค่อยเอามาเสียบ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่วาด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปพี่วาดอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ